ผลไม้น้ำตาลน้อยที่เหมาะกับผู้สูงอายุโดยเฉพาะวันนี้เราแจกแจงให้ข้อมูลเต็มครับ สวัสดีครับ ถ้าหากคุณรับประทานผลไม้ได้น้อย และอยากจะรับประทานให้มีประโยชน์ เราขอแนะนำผลไม้เหล่านี้ครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ หนึ่ง แตงโมครับ แตงโมนั้นมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงครับ ช่วยบำรุงร่างกายดูแลสุขภาพได้ด้วย สอง ทับทิมและสตรอเบอรี่ ทับทิมกับสตรอเบอรี่มีประโยชน์ครับในการช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้า และมีน้ำตาลเล็กน้อย สาม อะโวคาโด อะโวคาโดมีประโยชน์ในการช่วยบำรุงร่างกายโดยรวม โดยเฉพาะระบบประสาทและสมอง และอย่างต่อมาครับ ฝรั่ง ฝรั่งนั้นมีประโยชน์ครับ และมีแคลเซียมสูงมาก บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง น้ำตาลน้อยอีกด้วย และต่อมานั่นก็คือแคนตาลูป แคนตาลูปสามารถช่วยบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีครับ และมีน้ำน้ำหวานน้อยมาก เหมาะกับร่างกายและผู้ออกกำลังกายโดยเฉพาะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับข้อมูลเหล่านี้ ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณทุกคนนะครับ ถ้าหากคุณชอบคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ